Miss Trans Thailand สองพันยี่สิบห้า ICONIC เปิดตัวยิ่งใหญ่ ชูแนวคิดความสวยที่มีพลังเพื่อเปลี่ยนโลก กรุงเทพ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ PHENIX COMMON SPACE G FLOOR เวทีประกวดอันทรงเกียรติสำหรับสาวทรานส์ของประเทศไทย ได้กลับมาอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้ง นำโดย แพทย์หญิงอัญชลี ชีวจร ผู้ถือลิขสิทธิ์ Miss Trans Thailand อย่างเป็นทางการ พร้อมด้วยคุณวันชัย เต็มธนทรัพย์ คุณพีรวัฒน์ เวชประสิทธิ์ ผู้อำนวยการกองประกวด และครูต้องตา จำเริญใจ ผู้ช่วยผู้อำนวยการกองประกวด จัดงานแถลงข่าวและปฐมนิเทศ เพื่อเปิดตัวการประกวด Miss Trans Thailand สองพันยี่สิบห้า ICONIC อย่างเป็นทางการ ภายใต้แนวคิด Be the Inspiration ความสวยที่มีพลังเพื่อเปลี่ยนโลกค่ะ
ปีนี้ Miss Trans จัดขึ้นเป็นปีที่ สามสำหรับเจ้าของลิขสิทธิ์ใหม่เรามาในธีม The Iconic ค่ะ The Iconic ก็คือเราต้องการจะชูว่าสาวทรานของเราเนี่ยก็เป็นแบบอย่างได้ ก็คือเอาง่ายๆก็คือเป็นไอคอนของกับ ให้กับประชาชนได้เช่นเดียวกันกับทุกๆเพศ ก็เท่านั้นเอง เพราะเราก็มีความเชื่อมั่นในเรื่องของศักยภาพและความเป็นมนุษย์ของทรานว่าเราก็คือทรานก็คือมนุษย์คนหนึ่งที่มีความสามารถมีความปกติ และควรได้รับเกียรติในสังคมเท่าๆกับทุกๆเพศค่ะ
ปีนี้เรามาในธีม Iconic นะคะ The Iconic ก็คือตัวแทนตัวยึดเอ่อเป็น role model ให้กับ transgender รุ่นใหม่ๆ จริง ๆ แล้วหมุดหมายของเราก็อย่างที่เรียนแจ้งไปเมื่อ สอง ปีที่แล้วก็คือเราไม่ได้ต้องการอะไรมาก เราต้องการแค่อยากเป็นบุคคลที่มีคุณภาพคนหนึ่งในสังคม ซึ่งบุคคลที่มีคุณภาพเนี้ยและยังสามารถเป็น role model เป็นตัวแทนให้กับ transgender รุ่นใหม่ได้พัฒนาและปรับปรุงเป็นคนมีคุณภาพต่อไปยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยค่ะ
ค่ะในนามของพี่มดนะคะ
ก็เช่นเช่นเดียวกันกับทั้งสองท่านนะครับ ก็คือว่าหมุดหมายของเราก็ยังเหมือนเดิม ก็คือว่าเอ่อเฟ้นหาสาวทรานที่มีความสามารถและมีความเป็นตัวตนเป็นตัวเองได้ดีที่สุด และเป็นตัวอย่างที่ดีแก่สังคมนะครับ เราก็เน้นเรื่องการทำพัฒนาสังคมและเรื่องการเอ่อดูแลดูแลรุ่นน้องต่อๆไป เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับรุ่นน้องในสาวทรานรุ่นๆต่อไปครับ
ก็จริงๆแล้วก็โจทย์ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่เราจะเฟ้นหามิสทรานในปีนี้แต่สำคัญแล้วก็คือหมุดหมายสำคัญของมิสทรานของเราก็คือ ยังยังอยากใช้คำเดิมเนาะก็คือคำว่าทรานแปลว่าปกติ อยากให้สาวทรานทุกคนดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างปกติ ได้รับการยอมรับมีเกียรติมีศักดิ์ศรี แล้วก็สามารถประกอบอาชีพทุกอาชีพได้อย่างเท่าเทียมอย่างแท้จริง แล้วก็อยากให้สังคมโอบกอดพวกเราสาวทรานอย่างมนุษย์คนหนึ่งที่พึงจะได้รับค่ะ
ก็การันตีนะคะว่า ทั้ง ห้า มงกุฎของปีนี้เนี่ยเราจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะคะ ก็ทั้ง ห้า คนจะต้องมีความโดดเด่น จะต้องมีความเป็นไอคอน จะต้องสามารถเป็นตัวแทนของทรานได้ เชิดชูเกียรติของทรานได้ อีกทั้งอนาคตอาจจะเชิดชูเกียรติของประเทศไทยได้ด้วยนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ เกณฑ์ในการตัดสินเช่นเดิมค่ะ เราจะตัดสินอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม ก็คือจะมีคะแนนทั้งตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ วันออดิชั่น แล้วก็จะมีในรอบพรุ่งนี้ชุดไทยนะคะ ชุดไทยพระราชนิยมเพื่อเทิดพระเกียรติแด่พระพันปีหลวงนะคะ แล้วก็จะมีตั้งแต่รอบสปอนเซอร์ ไม่ว่าจะเป็นการเวิร์กช็อปนะคะ การไปล่องเรือให้กับท่านสปอนเซอร์ แล้วก็จนถึง final เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะมีการเก็บคะแนนนะคะ แล้วก็ อีกทั้งก็ฝากติดตามด้วยแล้วกัน เพราะว่าปีนี้จะมีเซอร์ไพรส์ในเรื่องของ Fast Track อีกต่างหากค่ะ เอาจริงๆเลยนะ ก็คือเราขึ้นชื่อในเรื่องของหนึ่งการการเก็บคะแนนดิบนะคะ เราสามารถที่จะเรียกว่าเรียกดูคะแนนได้นะคะ แต่ว่านั่นแหละการที่จะ เอาใครมาทำงานเนี่ยก็มีส่วนสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยการตัดสินของเราก็เลยจะไม่ได้มีแค่เฉพาะช่วง final นะ เพราะว่าเราจะดูตั้งแต่ในเรื่องของการเข้ามาร่วมมือเขาเรียกว่าทำงานกับกองประกวดตั้งแต่วันแรกเลย
อยากให้พี่บอกกับทีมบริหารยืนยันค่ะว่ามีการล็อกเพราะว่ามีตัวเต็งมาประกวดเยอะมากในปีนี้
เช่นใครเอ่ย เช่นใคร
เช่นใครเอ่ย
ป๊อปเมษา
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
มันจะยากกับการคัดเลือกอะไรอย่างเงี้ยว่าพอตะกี้แบบ speed อะไรทุกคนก็เก่งหมด
โอเค โยนให้พี่หนิงค่ะ
ไม่แต่จริงๆจะบอกว่า ผู้เข้าประกวดปีนี้โปรไฟล์ดีเลิศมากซึ่งแบบพี่หนิงเห็นตอนแรกแบบว่าตกใจมากมีทั้งเกียรตินิยมมีทั้งเป็นนัก
ใช่
สาย speed นักคุณภาพทุกอย่างแล้วก็สาย speed มาเยอะมากซึ่งซึ่งไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวเราต้องเรามีทั้งการการทำ speed อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายซึ่ง ไม่แน่นะคะคนที่สวยที่สุดอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ชนะเลิศก็ได้ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นต้องติดตามชมต่อไปนะคะว่าแต่ละคนจะมีงัดกลเม็ดเคล็ดลับยังไงออกมาพิชิตมงปีนี้ค่ะมงกุฎปีนี้นะคะก็ออกแบบโดย รังสรรค์โดยคุณก๊อตไดมอนด์นะคะแล้วก็ออกแบบโดยพี่หนิงเหมือนเดิมนะคะซึ่งปีนี้เรามาในธีม The Iconic นะคะ รางวัลที่ได้รางวัลที่หนึ่งก็คือได้มงกุฎเกียรติยศนะคะมูลค่า สองแสน บาทแล้วก็เงินสดมูลค่า หนึ่งแสน บาทนะคะรองอันดับหนึ่งได้มงกุฎเกียรติยศมูลค่า หนึ่งแสน บาทและเงินสดมูลค่า ห้าหมื่น บาทรองอันดับสอง ได้มงกุฎมูลค่า หนึ่งแสน บาทและเงินสดมูลค่า สามหมื่น บาทรองอันดับสามเงินสดมงกุฎมูลค่า หนึ่งแสน บาทและเงินสดมูลค่า สามหมื่น บาทและรองอันดับสี่นะคะ มงกุฎมูลค่า หนึ่งแสน บาทและเงินสดมูลค่า สามหมื่น บาทค่ะแต่แต่แต่เรายังมีสปอนเซอร์ใจดีมอบมอบอะไรครับพี่มด
เอ่อ
ทุนประกันอุบัติเหตุมูลค่าสองล้านบาท
ทุนประกันชีวิต เป็น สองล้านบาท
นะคะให้กับที่หนึ่ง
ที่หนึ่งสองล้านที่ที่ที่สองหนึ่งล้านแล้วก็เรียงตามลำดับไป
ใช่ค่ะ แล้วก็มีสปอนเซอร์ใจดีอีกมากมายเลยค่ะ
แล้วก็มีรางวัลพิเศษอีกมากมาย โดยเฉพาะปีนี้เรามีเอ่อ Century Clinic เป็น Presented เนี่ยเรื่องเรื่องรางวัลพิเศษต่างๆเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับ
ไม่ต้องห่วงเลย
แน่นๆเต็มที่
ใช่ค่ะ
อยากให้ฝากถึงรอบพิเศษแล้วก็ขายบัตร
ครับผม
final อะไรยังไงบ้าง
โอเค รอบพิเศษนะคะ ก็เป็นพรุ่งนี้นะคะ ก็จะเป็นรอบชุดไทยพระราชนิยมนะคะ ซึ่งเรามาในธีมชุดไทยพระราชนิยม เพราะว่าเรากำลังอะไรครับพี่ครูต้องตา
ต้องนะ
อยู่ในช่วงการถวายความอาลัยนะคะแล้วก็จริงๆ
ใช่
ตอนแรกเราจะเป็นชุดประจำชาติ ทีนี้พออยู่ในช่วงถวายความอาลัยเราก็เลยเปลี่ยนธีมเป็นการอ่ามาร่วมอนุรักษ์นะคะ ชุดไทยพระราชนิยม ซึ่งเร็วๆนี้เนาะคาดว่าเราจะได้เป็น ยูเนสโกเนาะจะเข้าเป็นมรดกโลกนะคะ เรื่องของชุดไทย แล้วก็อยากจะร่วมอนุรักษ์เอาไว้ตรงนี้ด้วย แล้วก็แน่นอนค่ะนางงามทำการบ้านกันอย่างดีมากๆเลยนะคะ เมื่อกี้เพิ่มเติมนิดนึงเนาะเรื่องของสปอนเซอร์เรื่องของรางวัลนะคะก็จะมีรางปีนี้นะคะมีรางวัลพิเศษก็คือจากคุณหมอเอด้วยอีก
อ่าใช่
สอง รางวัลศัลยกรรมผ่าตัดแปลงเพศรวมไปถึงศัลยกรรมหน้าอก
อ่าใช่ใช่
ฟรีจากสปอนเซอร์แบรนด์อ่าซิลิได้ได้ไหมคะสองรางวัลเนาะทั้งทั้งทั้งสองแบรนด์ด้วยนะคะ
อ่า
ใช่ค่ะ แล้วก็รางวัลพิเศษอื่นๆอีกมากมาย
อืม
ก็
นะคะจากสปอนเซอร์ใจดีทุกๆท่านนะคะ
ใช่